Do you want to know?
เดี๋ยวก่อนนะ คุณผู้ชมถ้าเราลืมไปแล้วไม่เป็นไร ทวนสั้นๆลุงพลเนี่ยวันที่น้องหายคือ 11 พฤษภาลุงพลไปกรีดยางหลังจากนั้นไทม์ไลน์ของลุงพลมากรีดยางเสร็จกลับบ้าน
เห็ด อันนี้แชมปิญองขาวนะคะจะคล้ายละโงกพิษแต่ไอตัวพิษนั้นพิษถึงตายเลยนะคะถ้าดูไม่เป็นห้ามเก็บนะคะ
แล้วลุงพลเนี่ยก็ จะต้องแวะไปหาพระรูปหนึ่งถูกไหมฝ้ายใช่ค่ะพระรูปนั้นเนี่ยคือ พระที่ลุงพลจะต้องไปรับ
แต่นางก็เอาให้ดูหลายรอบแล้วไอตัวพิษ มันจะออก
พระรูปนั้นคือไปเจอที่วัดภูผาแอกไปรับกลับลงมาที่หมู่บ้านกกอกอีกรอบนึงแล้วก็ขับไปส่งที่วัดป่าภูกะโล้นนะคะ
ลายๆกว่านี้ แล้วโคนขาจะโตกว่านี้อีก
นี่ไงฮะก็เท่ากับว่าลุงพลเองเนี่ยเอ็ดถูกไหมฮะวันที่ชมพู่หาย
ใช่ค่ะ
ตำรวจก็บอกอ้าวเหรอจอดตรงไหนอ่ะไหนไหนไหน
ป่าภูกะโล้นสักกี่โมงแล้วก็ออกจากวัดกี่โมงขณะที่กำลังกลับบ้านพร้อมกันกับลุงพลป้าแตนนะคะแวะที่ไหนบ้างแล้วก็ยืนยันว่าในแต่ละช่วงเวลาใครทำอะไรอยู่ที่ไหนค่ะ
นี่ 120 วัน เป็นเวลาที่กลับมาหาพยานลุงพลฮะ
ผึ้งขาลาย ตั้งพะโวอยู่นี่อีกโอ้ยพี่น้อง ดอกงามงาม ผึ้งขาลาย ผึ้งขาลายนี่เต็มป่าเต็มดงอยู่เด้อพี่น้อง หลายอีหลี มีทั้งป่า ศาสตร์บุรีนางไม่เดินเข้าไปหรอกน้ำ เยอะ ดู ป่าเห็ด บรรยากาศ เก็บเห็ดไข่ต่อค่ะพี่น้อง ดอกงามงาม ดอกงามหลาย เต็มอยู่ นี่นะ ดอกตุ่มๆ ดอกตุ่มๆเห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดหน้าแหล่ งามงาม เอาไปเกี่ยว แกงก็อร่อยปิ้งแจ่วก็อร่อย เนี่ยเก็บที่เดียวก็ได้พอปิ้งแล้ว ตั้งเต็มอยู่โน่น เดี๋ยวเรามาเอาดอกอ่อนๆมัน นี่ค่ะ ผึ้งขาลายอ่อนๆ แล้วมันอยู่ ในป่าที่นางพาไปหานะไม่เจอมันหรอกถ้าไม่แหวกดูดีๆ อันนี้มันอยู่ ริมที่สวนคุณลุงป่านนี้คงขึ้นเต็มขนาดตรงนี้ยังขึ้นเต็ม ที่โน่นมันจะไม่รกอย่างนี้นะ นี่มันไม่ค่อยมีคนเข้าหามันเลยรกไง ไม่มีคนเลยแหละมีนางคนเดียว มา พี่น้อง เห็ดละโงกเกลือก็ ขึ้นทุกปี ขึ้นทั้งปีไม่ใช่ทุกปี นี่ค่ะเห็ดทัดเฟิร์น เห็ดละโงกขาว หรือเห็ด นี่ค่ะละโงกสนิมนะคะนี่ จะเป็นสนิมอย่างนี้ อันนี้ละโงกขาวทัดเฟิร์น มันก็พวกเดียวกันนั่นแหละ แต่ตัวนี้เป็นสีขาวเรียกทัดเฟิร์น อร่อย ไม่ยาชอบเนื้อแน่นดี เก็บได้นานด้วยเก็บใส่ตู้เย็นไว้ ไม่แตกแน่นเนื้อแน่นไม่แตกไม่หักดี ไปต่อ โน่น ตั้งอยู่โน่น นี่ เจ้าเนื้อแน่น เห็ดหน้าแร่เห็ดไข่ก็มีนะโน่น ตั้งผู้โวอยู่โน่น อันนี้ก็เจอเห็ดไข่นะคะ เห็ด ไข่เห็ดหน้าแร่ เห็ดผึ้งก็มีอะแต่มันแก่แล้ว อันนี้เห็ดพิษนะ เนี่ย คล้ายๆเห็ดตะปูแต่มันพิษ กินไม่ได้ เก็บเห็ดหน้าแร่ดีกว่า เห็ดไข่เห็ดหน้าแร่บ้านเฮา เห็ดผึ้งอ่ะ อ้อย โน่นอ่ะบานโพโวเพเว่อยู่ เห็ดผึ้ง เอาไว้ให้มันเป็นขยายพันธุ์ต่อไปเถอะเนี่ยค่ะ เห็ดผึ้งไข่ ไม่ใช่ขาลายนะ เป็นผึ้งไข่ โยนไป แถวนี้มันขึ้นของมันอยู่แล้ว มันปีที่แล้วมันขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะ ผึ้งไข่ ก็เป็นเชื้ออยู่นี้ มานาน ได้ปี2 ปีแล้ว มันไม่ นอน ผึ้งไข่ เต็มเลยพี่น้อง เต็มเลย อันนี้พวกผึ้งไข่นะคะ ผึ้งไข่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ใช่ผึ้งขาลายนะ อันนี้จะเป็นผึ้งไข่จะสีเหลืองเป็นไข่ สีเหลืองเป็นไข่ โน่น แต่ถ้ากินมันไม่แย่งหรอกให้ทากกินไปก่อน ตั้งอยู่โน่นดอกนึง ผึ้งไข่เหลืองสวยงามมาก นน นี่ค่ะ3 ดอกเลยอันนี้ ผึ้งไข่ เนี่ยผึ้งไข่3 ดอกเลย อันนี้ก็เอาไปแช่ แข็งไว้ทานได้นานเลยค่ะ เก็บเท่านี้ก่อนนะคะ มีเยอะค่ะ แต่ว่านางจะเก็บเฉพาะที่มันแค่นี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า